สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทีเด็ด Thscore นะครับมาพบกันในวันพุธที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ฟุตบอลวันนี้ก็ถือว่าเป็นการพักของฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับก็จะ มีฟุตบอลลีกลงทำการแข่งขันนะครับก็สามารถเลือกลุ้นเรื่องเชียร์กันได้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นครับไปสรุปของตัวเมื่อวานที่ผ่านมากันก่อนนะครับตัวที่ผมให้เลือกเชียร์ไปครับเมื่อวานฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับเลทผมมองว่าแปลกนะสวีเดนเหนือกว่าแค่เสมอครบครึ่งนะครับ จบ เก้าสิบ นาทีเนี่ยเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เชียร์ยูเครนได้เฮมา หนึ่ง มุมเบาๆนะครับแล้วต่อเวลาพิเศษเป็นยูเครนด้วยนะที่สามารถเอาชนะสวีเดนที่เหลือ สิบ ตัวในช่วงต่อเวลาพิเศษไปได้ครับ สองหนึ่ง เออพลิกล็อกจริงๆด้วยนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับทีเด็ด Thscore นะครับเมื่อวานจริงๆก็เสียงค่อนข้างแตกนะครับ นะอังกฤษกับเยอรมนีนะครับจบการแข่งขันเป็นอังกฤษครับที่สามารถเอาชนะ เยอรมนีไปได้ครับสองประตูต่อศูนย์เมื่อวานเลทให้อังกฤษ มีทั้งเสมอแล้วก็เหนือกว่านิดนึงนะครับ แต่อังกฤษนี่ ถือว่าที่เคที่ขาดทีเด็ดที่ขาดดีกว่าครับชนะไปได้ สองศูนย์ จริงๆโอกาสของเยอรมันก็มีนะแต่ทำไม่ได้นะครับ อ่ะนี่คือสองคู่เมื่อวานครับส่วนบอลวันนี้ครับอยากได้ข้อมูลคู่ไหนก็สามารถเข้ามาค้นหากันได้ครับที่เว็บไซต์ Thscore นะครับ เว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลสถิติฟุตบอลแล้วก็ในเรื่องของบทความก็เพียบเลยนะครับให้ได้ติดตามกันนะครับ อ่ะหนึ่งคู่ของผมวันนี้วันนี้บอลลีกครับบอลลีก ไปที่ฟุตบอลนอร์เวย์ครับนอร์เวย์อิลิเตเซเลียนหรือว่าทิเปริกาเอ็นครับ โมพบกับสตอมกอสเซสนะครับ คู่นี้เนี่ย โมนะครับปัจจุบันเนี่ยรั้งอันดับที่สองของลีกนะครับส่วนสตอมกอสเซสอันดับที่สิบ ผลงานในบ้านของโมครับเตะไปห้าเกมชนะสี่แพ้ไปหนึ่งยิงสิบสี่เสียห้าครับ ส่วนเกมเยือนครับของสตอมกอสเซสเตะไปสี่เกมครับยังไม่ชนะใครเสมอได้หนึ่งครับแพ้ไปสามยิงสามเสียสิบสอง โอ้โหเรียกว่าสถิตินี่ ห่างกันเยอะครับ ส่วนการเจอกันมาดูหน่อยครับเอาเฉพาะในบ้านโมครับ มีโมชนะ สองหนึ่ง ครับเกมเมื่อปี สองพันยี่สิบ ครับมี สี่ศูนย์ สองศูนย์ ศูนย์ศูนย์ สี่สอง นะครับส่วนใหญ่ก็จะจบลงด้วยความพ่ายแพ้นะครับแต่ว่าแฮนดิแคปเราต้องดูด้วยนะ เออเพราะว่าโมเนี่ยบางทีก็จะเหนือกว่าเยอะครับมีชั้นครึ่งชั้นครึ่ง นะครับบางทีก็แพ้แฮนดิแคปนะครับ อ่า อ่าดูฟอร์มกันก่อนนะครับ ฟอร์มของโมช่วงหลังนี่ชนะมาสี่เกมติดนะครับ มีชนะเสียแฮนดิแคปไป เกมหนึ่งนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นผลการแข่งขันชนะมาสี่เกมติดนะครับ ส่วนทางด้านของอ่าสตอมกอสเซตเกมล่าสุดเนี่ยชนะซันเดสยอร์ดได้นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย มีแพ้ไปสองครับชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่ง รวมๆก็ถือว่า ยังเป็นรองโมค่อนข้างเยอะนะครับ โมนี่ถือว่าเป็นทีมบิ๊กของนอร์เวย์อยู่แล้วนะฮะ ก็เลทครับอ่า ที่ซัมโบนี่ขยับขึ้นไปลูกครึ่งครบสองแล้วนะ นะครับ ที่อื่นนี่ยังนะแต่ก็มีโอกาสที่จะขยับขึ้นเป็นลูกครึ่งครบสองนะครับ ผมมองว่าเกมนัดนี้เนี่ยโม ดูได้เปรียบเยอะมากนะครับ โอกาสชนะเนี่ยสูงมากๆนะครับดูแล้วโอกาสที่จะถล่มก็เป็นไปได้ เปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันนะครับเลทขยับขึ้นด้วยดังนั้นคู่นี้ผมให้เลือกเชียร์โมนะครับ อีกคู่หนึ่งไปที่ทีเด็ด Thscore แล้วกันวันนี้บอลลีกเยอะนะครับเดี๋ยวผมขอไปหาในกลุ่มแล้วกันนะ อ่า อ่าผมจะไปที่กลุ่ม แฟนบอล Thscore บ้างนะครับในนี้ก็จะมีเซียนบอลอยู่นะครับ โอ้มีให้เยอะเลยนี่ เพียบอ่าเอาคู่ไหนดีล่ะ เอาคู่นี้เลยแล้วกันนะบอลสุดนะฮะก็เป็นนอร์เวย์ที่เปริกาเอ็นหรืออิลิเตเซเลียนเนี่ยแหละนะครับตีหนึ่งครับ เอส เค บานกับลิวสตอมคู่นี้เตะดึกสุดนะมาดูครับจากคุณไปทางไหนนะครับ อ่าบอกว่า เอส เค บานนี่นะ แพ้ฮาวเกซุน ศูนย์หนึ่ง ครับนอกบ้านแพ้สองเกมรวดฟอร์มอยู่ในช่วงขาลงครับ ในกรณีที่แข่งขันมากกว่าทีมอื่น สองสาม นัดปัจจุบันพวกเขายังอยู่ท้ายตาราง กดดันที่หนีพ้นจากโซนตกชั้น หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้บาร์ตกอยู่ในสถานะแบบนี้ก็คือทีมติดปัญหาใหญ่กับการตั้งรับจนถึงปัจจุบันรวมเสียไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตูเป็นทีมที่เสียประตูมากที่สุดครับผม ส่วนลิวสตอมครับเป็นทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาในซีซั่นนี้ครับแต่มองจากผลงานของพวกเขาเข้ากับจังหวะของนอร์เวย์ครับที่เปริกาเอ็นอย่างรวดเร็วนัดที่แล้วชนะ โรเซนบอร์กครับ สองศูนย์ ในบ้านห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาชนะสี่แพ้หนึ่งครับอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยทีเดียว สิบนัดหลังสุดที่สองทีมนี้พบกันครับบานชนะสี่เสมอสองแพ้ไปสี่ครับ ผลงานไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับแต่ฟอร์มณปัจจุบันลิวสตอมเหนือกว่านัดนี้เลทเปิดออกมาให้ เอส เค บาน นะครับ ต่อ ปอนะครับ เอ่อต่อเสมอครบครึ่งต่ำกว่าเมื่อก่อนมองแล้วคิดว่าเชียร์ลิวสตอมไม่แพ้ดีกว่าคู่นี้ให้ เชียร์ ลิวสตอมครับ เป็นรองอยู่ที่ปอปอนะครับผมอ่ะโอเค นี่คือทัศนะที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับใครอยากได้เพิ่มเติมครับสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวาล่างเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ครับจาก Thscore นะครับ ทีเด็ด Thscore ในกลุ่มชุมนุมต่างๆมีเพียบเลยครับลองเข้ามาค้นหาดูมีทั้งแบบฟรีและก็ไม่ฟรีครับ นะดูกันได้นะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ